อ้าวตอนนี้ทัวร์ช้างของเราก็
ลงน้ำแล้ว
<laughs> ลงน้ำแล้วกำลังอยู่กลางลำน้ำอยู่เลย ข้างหลังเป็นไงบ้าง <laughs> ขงเบ้งสนุกมากเลยใช่ไหม ไม่พูดสักคำเลย
อืมอืมอุ้ยอุ้ยงวงช้างนู่นแม่
อุ้ยดูดู ดูช้าง งวงช้าง ในที่สุดก็ได้ขี่ช้างสมใจเจ้าแล้ว <laughs> ดูดิช้างมันจะท่วมหลังช้างแล้วดูถ่ายหลังช้างกัน
ถ่ายตูดช้าง เบ้งดูสิใครอยู่ข้างหลัง
ดูพ่อกับเจ๊โมอยู่ข้างหลังน่ะ
เรียกสิลูกเรียกสิยูฮู
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
ยูฮูเรียกสิเรียกมือเรียกมือมือ เรียกมือมือกันเร็ว
กำลังนั่งหลังช้างมาดื่มด่ำธรรมชาติ กลางลำน้ำตากแดดด้วย ร้อนนิดนึงก็ไม่เป็นไร มัน มีความสุข
โอ้โหมีเหรอ
ไม่เป็นไร มีเหรอ
โถน่าจะบอกพี่ตั้งนานละ ระวังชนกับเรือนะ ระวังชนกับเรือ
ขงเบ้งครับขงเบ้งครับ สนุกไหม สนุกไหม
หนุกไหมลูก
เบ้งไม่พูดเลย
แม่นั่งเก่งจนเหงื่อไหลหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เอ๊ะข้างหลังก็มีด้วย
ตูดช้างเด้งดูตูดช้าง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เย้ บ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเจ๊โมเร็ว
บ๊ายบายพ่อหน่อยบ๊ายบายพ่อหน่อย